เลิกงานมาห้าโมงฉันก็ฟ้าวไปหาอาบน้ำอาบในทันทีพอแต่เวลาเกือบหกโมงผู้บ่าวหน้าเอ็นก็ตามมาติดๆค่ะเพราะว่าหยังตีมื้อนี้เฮามีภารกิจเฮามีภารกิจหยังตีสิไปหาขี่รถเล่นคือเก่าขี่รถเล่นไปไสล่ะพูนค่ะขอนแก่นค่ะ <laughs> เอาบอกแล้วขอนแก่นก็แค่ปากซอยขอให้ได้ไปก็พากันซอยกันจัดแต่งแบ่งบ่ายขนของขึ้นรถมื้อนี้ของก็บ่ได้เอาหยังหลายดอกก็สิมีลังเครื่องมือของอ้ายก้อนแก้วก้อนคำที่เป็นสีดำแล้วก็ลังเสื้อผ้าสีเขียวนั่นแหละแค่นั้นเลยจากนั้นคุณแม่ก็สิมาหาหดน้ำยานางไว้เพราะว่าหยัง สามสี่มื้อบ่ได้อยู่ย่านมันตุย <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็พากันขึ้นรถค่ะออกเดินทางได้แต่ว่ากสิมุ่งหน้ามาไสบาติกสิมาบางแสนบางใจมาหับน้องปังปังค่ะกับคุณยายปังปังกับยาเพิ่นก็อาบน้ำแต่งตัวทาป้าแล้วเด้ตั้งแต่ปังปังเกิดก็ยังบ่ทันได้ไปตั้งจังหวัดไปไกลไสนอกจากระยองนี่ละหญิงครั้งนี้ละครั้งแรกละค่ะสิพาหลานไปน่ะเพราะว่าหยังตีพวกฉันสิพากันไปเฮ็ดภารกิจไปทำธุระแต่ว่าภารกิจหยังธุระหยังก็รอเบิ่งในคลิปแล้วกันคือสิบ่บอกคือสิบ่ทายว่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับในครอบครัว เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะเฮ็ดให้มันได้ก่อนเจ้าน่ะจังมาคุย <laughs> เอาครอบครัวฉันกับพวกเธอนี่ดิมันสิมีอีหยังต้องปิดบังกันเนาะพวกเธอว่าไปค่ะบัดนี้ออกจากบางแสนประมาณเกือบสองทุ่มนี่ละหญิงวันคนน้อยได้นั่งรถตื่นตาตื่นใจบอกคักจังว่าไปจอดเติมน้ำมันเนาะหญิงปังๆน่ะจะเป็นทะเลนแห้งเปิดกระจกเราไปห้องเว้ากับพนักงานอันปั๊มน้ำมันน่ะแหมทีแรกเขาเจ้าก็บ่ได้เห็นนางเด้นางวางในหัวอะอะอะพอแต่อะอะเขาเจ้าก็หันมาเบิ่งเขาก็หยอกเพิ่นได้บัดนี้เพิ่นก็หันไปคุยกับเขาเป็นตูเป็นทะหญิงเอ้ยเด็กน้อยสิบเอ็ดเดือนแบบว่าเว้าคือใจเจ้าของเป็นผู้ใหญ่นี่แหมสูเว้าแบบว่าซับภาษาเพิ่นนั่นล่ะเว้าบ่ฮู้เรื่องดอก <laughs> โอ้ยจะเป็นปังๆนี่เด็กน้อยตลกเด้อคือจังผู้เฒ่ามาเกิดนี่แหมสูหลังจากนั้นเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มค่ะปังๆน้อยก็ได้สลบเบิดฤทธิ์ไปส่วนพวกฉันก่อนสิขึ้นเขาปักบ่แม่นหยังดอกคุณแม่ก็หิวข้าวคุณพ่อก็หิวข้าวคุณยายท้องเรือนก็หิวค่ะบ่มีผู้ใดกินข้าวมาจากคนปาดคุณแม่หน้าสดบ่คักอุ้ยเนาะเออหญิงฉันสิบอกว่าก่อนฉันสิมานี่ฉันก็ไลฟ์สดเนาะมีเอื้อยผู้หนึงเพิ่นทักมาวางในหูบ่ทักในไลฟ์สดคอมเมนต์น่ะเอายายหน้าสดเจ้าคือผู้ให้แต่ปาดบ่เป็นตะเบิ่งบ่คักแล้วเบิ่งหน้าแม่ค้าแหน่จังซี่ก็มากล้าขายครีมให้คนใส่เนาะฉันก็เลยวางในหูบ่สาวอันเนี้ยโดนๆสิมาเที่ยสิมาแขวะมากัดฉันเที่ยฉันก็เลยได้ตอบนางว่าหญิงเธอไปไสมาเธอหูบ่สองสามมื้อว่าหันฉันไลฟ์สดน่ะยอดฉันแตกไปว่าหลายแสนบ่คักเลย <laughs> แล้วอันเกือบสองแสนที่เว้ามานี่บ่รวมยอดขายในเดือนเด้ในเดือนเดือนเนี่ยป้าท่านได้ปิดยอดอยู่หญิงก็เกือบ สองแสนห้าแล้วค่ะยอดขายน่ะหญิงเธอหายไปไสเธอมาว่าเบิ่งความสำเร็จของฉันแล้วเบิ่งมาฮอดก็มาจาดกระโลดว่านี่แม่โอ้ยหน้าตาแม่ค้าเป็นจังซี่ยังกายขายครีมพะนะ <laughs> พอฉันตอบคอมเมนต์ตอบกลับนางไปแบบว่าโดยขอความยาวๆแม่นบ่หญิงก็ด้วยความคิดฮอดกันเนาะโดนๆสิมาจาดเทียโอ้บ่นางเฮ็ดจังใดหญิงขลาดลบเม่นทิมค่าเอาอีหยังนี่สาวอันนี้เป็นจังใดก่อมาเม่นเม่นแล้วก็ลบลบแล้วก็หายไปจังซี่แหมแล้วก็หายไปประมาณแบบว่า สองสาม อาทิตย์ได้แล้วก็สิมาเม่นตอดใหม่ <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วกองทัพเดินด้วยท้องเสร็จแล้วเฮาก็มุ่งหน้าค่ะพุ่นค่ะขึ้นอุโมงค์เขาป่าเนี่ยเวลาฉันถ่ายอุโมงค์ทับล้านทางเมียบ้านแบบนี้แม่นบ่ก็มีแต่คนบอกว่าโอ้ยคิดฮอดบ้านเด้แม่นหญิงคิดฮอดบ้านบอกคักแปลว่าเห็นแบบนี้ก็ใจฟูแล้วแม่ประมาณว่าโอ้ยสู่ฉันสิได้เมื่อบ้านแล้วและนี่คนน้อยสิได้ไล่นี่ก็เที่ยวหลับเที่ยวตื่นอยู่ได้เพราะว่าหยังตีปกตินั่งก็นอนแบบว่าที่นอนเรียบๆแล้วก็กิ้งแปดตลบจังซี่นะพอแต่ได้มานอนหลังรถเวลานั่งกิ้งนั่งก็พลิกคิงนั่งก็ตื่นได้บัดนี้ก็เที่ยวหลับเที่ยวตื่นอยู่นี่แหละเบิดคืน <laughs> ออกจากบางแสนประมาณเกือบสองทุ่มถึงบ้านประมาณตีสามถือว่าทำเวลาได้ดีเพราะว่าถนนรถโล่งบ่คักแทบสิบ่มีรถเลยหญิงมาฮอดแล้วเบิ่งแบเกอร์กับกาแฟเด็กน้อยสองตัวนี้ก็สะอ่อนแห้งหาวแห้งหญิงเอ้ยแต่ว่าปัญหามันบ่เคยเห็นปังๆมันเห่าว่าซั่นมันบ่เคยเห็นเด็กน้อยแหม แต่ว่ามาครั้งนี้ก็บ่ได้บอกน้องมิวเด้พอแต่มาฮอดเนาะหญิงผู้ฉันก็มาแบบสะใภ้ได้นี่ก็มาเอิ้นเอาเนาะนางก็ยังง่วงเงียง่วงเงียได้ตอนตีสามน่ะพอตาพีตาขึ้นมาพอแล้วบัดนี้เอ้าพ่อกับแม่มาได้ยังไงว่าซั่นว่าบาดที่นี่ตั้งสติได้ถามเขาถามลายเงาพ่อกับแม่ทำไมไม่บอกหนูก่อนว่าจะมาเว้าแล้วแล้วก็หงายตึงลงไปนอนคือเก่า <laughs> ส่วนปังๆระหว่างนั่งรถมานั่งก็เที่ยวหลับเที่ยวตื่นแม่นบ่นั่งก็สะลึมสะลือก็สิลั่งนอนแน่ได้มื้อนี้นะแล้วอีกอย่างก็แปลกที่แปลกสถานที่ค่ะหลานฉันหญิงเอ้ยบ่นอนตั้งแต่กลับมาพุ่นละตีสามก็ให้ยันซอดแจ้งกากอู้ยเพิ่นน่ะ เอฟ ซี ก็สิถามอีกแม่นบ่ยายเจ้าคือกลับบ้านในสู่เดือนแท้เอาชะล่าแม่ถามมาล่าหยังบ่ติพักร้อนบ่มีดอกหญิงเบิดไปตั้งแต่ต้นปีแล้วณตอนนี้กิจอย่างเดียวค่ะพนักงานดีดอกดีเด่นนี่บ่เอานำเขาดอกพอแล้วได้เต็ม max ได้เต็ม limit แล้วห้าปีซ้อนแล้วค่ะณตอนนี้และอีกต่อๆไปขอทำหน้าที่คุณแม่ดีเด่นของลูกก็พอเนี่ยตอนนี้ก็หาเราได้น้องมิวน่ะเพิ่นตื่นแล้วเด้นั่นน่ะก็นอนกกกันกอดกันยันเช้าไปเลยสิคะความสุข <laughs>